ເຮົາບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງຄິດວ່າເງິນຊື້ຄວາມສຸກໄດ້ ແຕ່ເຮົາຕ້ອງຍອມຮັບວ່າເງິນຊື້ອຳນາດໃນການໃຊ້ຊີວິດໃຫ້ກັບເຮົາໄດ້ເນາະ ແລະອຳນາດນັ້ນກໍຄືເຮັດໃຫ້ເຮົາມີຄວາມສຸກຫຼາຍຂຶ້ນ ເຖິງແม้นว่าຄວາມສຸກນັ້ນບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນຢູ່ທີ່ເງິນແບບ ຮ້ອຍເປີເຊັນ ເພາະຄວາມຄິດກໍຄືທັດສະນະຄະຕິຫຼືນິໄສ ການເລືອກໃນການຕັດສິນໃຈ ແລະອື່ນໆເນາະ ມີຫຼາຍໆຢ່າງເນາະທີ່ມາກ່ຽວຂ້ອງ ແຕ່ໃນຊີວິດຂອງຄົນເຮົາກໍຄື ແຕ່ຢ່າງນ້ອຍເນາະ ເພິ່ນວ່າຖ້າຊີວິດຂອງເຮົາເນາະມີເงิນເນາະ ອ່າ ໃນຊີວິດການມີເງິນຂອງຄົນເຮົາກໍຈະດີກວ່າ ແລະກໍຈະມີໂອກາດຫຼາຍກວ່າເນາະ ແລ້ວກໍມີໂອກາດທີ່ຈະມີຄວາມສຸກຫຼາຍຂຶ້ນຄືກັນ ເຊິ່ງຜູ້ຂຽນເພິ່ນກໍມັກເວົ້າປະໂຫຍກທີ່ວ່າເນາະ ອ່າ ເງິນອາດຈະຊື້ຄວາມສຸກບໍ່ໄດ້ ແຕ່ຄວາມຈົນຊື້ຫຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍແມ້ແຕ່ຢ່າງດຽວ ເງິນອາດຈະຊື້ຄວາມສຸກບໍ່ໄດ້ ແຕ່ວ່າຄວາມຈົນເນາະບໍ່ສາມາດຊື້ຫຍັງໄດ້ເລີຍແມ້ແຕ່ຢ່າງດຽວເນາະ ເຊິ່ງເລື່ອງນີ້ເນາະມັນເປັນເລື່ອງຈິງທີ່ທຸກຄົນບໍ່ສາມາດປະຕິເສດໄດ້ເນາະ ເປັນເລື່ອງຈິງທີ່ທຸກຄົນບໍ່ສາມາດປະຕິເສດໄດ້ ການມີເງິນເນາະຍ່ອມມີຂໍ້ດີຫຼາຍກວ່າການບໍ່ມີເງິນຢ່າງແນ່ນອນ ເພິ່ນບອກເນາະ ມີເງິນເນາະຍ່ອມດີກວ່າການບໍ່ມີເງິນ ຕາບໃດທີ່ເງິນເນາະຍັງເປັນສິ່ງທີ່ເຮົາຕ້ອງການ ຫຼືຢ່າງນ້ອຍເນາະມັນກໍເປັນສ່ວນໜຶ່ງທີ່ຈຳເປັນ ຕາບນັ້ນເນາະເຮົາກໍບໍ່ຄວນມີຄວາມຄິດທີ່ເປັນອຸປະສັກໃນການຫາເງິນ ເພິ່ນຢ້ຳເອົາໄວ້ວ່າເນາະ ຕາບໃດເງິນຍັງເປັນສິ່ງທີ່ທຸກຄົນຕ້ອງການເນາະ ຫຼືຢ່າງນ້ອຍມັນກໍຍັງເປັນສິ່ງທີ່ຈຳເປັນ ຕາບນັ້ນເນາະເຮົາກໍບໍ່ຄວນທີ່ຈະມີຄວາມຄິດທີ່ເປັນອຸປະສັກຕໍ່ການຫາເງິນ ເພາະວ່າເຮົາທຸກຄົນຈະຢູ່ໄດ້ຍາກລำບາກເນາະ ແລະໜ້າເສຍດາຍຫຼາຍກວ່ານັ້ນກໍຄືເຮົາລວຍເທົ່າທີ່ເຮົາເກີດມາ ພໍທີ່ເຮົາຈະໄດ້ເນາະ ອັນກໍຄືຂໍ້ບົດທີ່ໜຶ່ງເນາະ ບົດທີ່ໜຶ່ງ ໂອ້ໂຫ ໃຊ້ເວລາໄປຫຼາຍເຕີບເນາະ ບັດນີ້ເຮົາມາຕໍ່ບົດທີ່ສອງເນາະ ບົດທີ່ສອງເພິ່ນບອກວ່າເນາະ ເຮົາດີພໍສຳລັບທຸກສິ່ງທີ່ເຮົາຕ້ອງການ <coughs> ເຮົາດີພໍສຳລັບທຸກສິ່ງທີ່ເຮົາຕ້ອງການເນາະ ໜັງສືເຫຼັ້ມນີ້ອາດຈະອ່ານຍາກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນກ່ຽວກັບໜັງສືກ່ຽວກັບການເງິນເນາະ ເພາະວ່າອີກຢ່າງມັນເປັນພາສາໄທແນ່ເນາະ ແລະກໍຕ້ອງອ່ານແລ້ວກໍແປເປັນພາສາລາວ ເພິ່ນວ່າບໍ່ມີຄຳວ່າ ອ່າ ບໍ່ດີພໍເນາະ ໃນພົດຈະນານຸກົມຂອງຄົນລວຍເນາະ ຫຼືວ່າໃນ dictionary ของคนรวย สิ่งที่กำหนดชีวิตของพวกเขาบ่แม่นว่าพวกเขาดีพอสำหรับหยังเนาะ แต่พวกเขาต้องการหยังและพวกเขาต้องการมัน จะบ่มีหยังสามารถหยุดยั้งพวกเขาได้ บ่ว่าสิ่งนั้นเนาะจะเป็นจะยากหรือลำบากหลายส่ำใด บ่ว่าคนอื่นจะมีความคิดเห็นแนวใด และบ่ว่าพวกเขาจะมีคุณสมบัติที่ห่างไกลจากสิ่งเหล่านั้นก็ตามเนาะ แต่พวกเขาก็จะพยายามเฮ็ดมันมาจนสำเร็จ เพราะเขาคิดว่าพวกเขาตัวเองคู่ควร อ่า อันก็คือข้อที่สองเนาะ เพิ่นให้นิยามสั้นๆมาแบบนั้นเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเนื้อหานำกันเนาะว่าเนื้อหาเป็นจังได เพิ่นบอกว่าเนาะ เฮาเองเนาะก็สามารถเป็นแบบนั้นได้คือกัน เฮาดีพอสำหรับทุกสิ่งที่เฮาต้องการ จงจื่อเอาไว้เลยว่าอุปสรรคเนาะบ่แม่นความสามารถ แต่มันคือความมุ่งมั่น มันบ่สำคัญว่าอุปสรรคเนาะที่เฮาเจอนั้นเฮาจะไขว่คว้ามันบ่ได้มาแนวใดเนาะ แต่อุปสรรคคือสิ่งที่เฮาบ่ต้องการมัน แต่ถ้าเฮาคิดว่าเนาะเฮาคู่ควรกับบางสิ่ง เฮาก็จะบอกตัวเองว่าอ่ามันยากหรือมันยากเกินไปสำหรับเฮา และเฮาก็จะบ่ยอมเนาะให้คนอื่นบอกว่ามันเป็นความคิดที่น่าตลก เพ้อเจ้อหรือเฮาเฮ็ดบ่ได้ ถ้าเฮาคิดว่าเฮาเฮาคู่ควรกับสิ่งที่ต้องการเนาะ บ่ว่าจะมันยากหรือมันยากกว่าความสามารถของเฮาเนาะ แต่เฮาก็บ่ควรให้คนอื่นมาดูถูกเฮาเนาะ บ่ให้คนอื่นมาแบบเว้าแบบค้ำขันใส่กับเฮา เห็นบ่ว่าเฮานี่เพ้อเจ้อเนาะ หรือว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้ ซึ่งอยู่ในหนังสือเล่มนี้เพิ่นก็ขอแนะนำเอาไว้อย่างหนึ่งว่า ขอแนะนำให้รู้จักสิ่งหนึ่งที่คนสำเร็จแล้วก็คนรวยทุกคนเขามี นั่นก็คือเนาะคือ self esteem เนาะ self esteem หมายถึงหยังเนาะ self esteem หมายถึงความเชื่อมั่นในคุณค่าแล้วก็ความสามารถของตนเอง อันนี้ก็เพิ่นบอกว่าเนาะเป็นสิ่งที่ทุกคนเนาะที่สำเร็จแล้วก็คนรวยเขามีทุกคนเลย ก็คือความมุ่งมั่นในคุณค่าแล้วก็ความสามารถที่พวกเขาต้องการนั่นเองเนาะและเชื่อว่าตัวเองเนาะคู่ควรกับสิ่งที่ดีพอ เป็นอย่างเนาะ self esteem จึงมีจุดเริ่มต้นของความสำเร็จแล้วก็ความความรวยของคนจำนวนหลาย เพราะว่า self esteem นี่แหละเนาะเฮ็ดให้เราคิดว่าบ่มีหยังในโลกนี้ที่เฮ็ดบ่ได้ ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนที่ดีพอเนาะเราก็จะเดินหน้าไล่ล่าหามันนั่นเอง ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนที่ดีพอเนาะเราก็จะเดินหน้าไล่ล่าหามันนั่นเองเนาะและถ้าเรารู้ว่าเราดียังบ่พอเนาะเราควรจะให้ตัวเองดีพอเนาะแต่บ่มีทางที่เราจะล้มเลิกความคิดไปตามที่เราต้องการ จงจื่อเอาไว้เลยว่าเนาะ mindset คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการกำหนดชีวิตของเรา ถ้าเราคิดว่าเราบ่ดีพอสำหรับมันเลย ชีวิตของเราก็จะล้มเหลวตั้งแต่เริ่มต้น เพราะเรายังบ่ทันพยายามเพื่อบางสิ่งบางอย่างเลย หรือถ้าเราคิดว่าเราดีพอ แต่เราอาจจะบ่ดีพอสำหรับทุกสิ่งที่เราต้องการ เราจะได้แต่สิ่งที่เราบ่ต้องการในชีวิต เพราะเราเป็นคนเลือกมัน แล้วก็เราบ่พยายามเพื่อเฮ็ดสิ่งที่ดีกว่า แต่ถ้าเราคิดว่าเนาะเราดีพอสำหรับทุกสิ่งที่เราต้องการ มันก็จะบ่มีหยังที่จะสามารถหยุดยั้งเราได้บ่ว่าเราจะต้องการแม่นหยังก็ตามเนาะ มันจะบ่มีคำว่าแม่นหยังที่เป็นไปบ่ได้เนาะ มีแต่คำว่าทุกสิ่งสามารถเป็นไปได้ และเราก็จะเฮ็ดทุกอย่างที่เราต้องการ และเราจะเฮ็ดทุกอย่างเนาะเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการนั่นเองเนาะ เพราะเราเชื่อว่ามันท่าเราอยู่แล้วเนาะสิ่งเหล่านั้นแหละสิ่งที่เราต้องการเนาะมันมีและก็มันรอท่าเราอยู่ แต่เราต้องไปให้ถึงเนาะจุดนั้นจุดที่รอท่าเราอยู่นั่นแหละ ซึ่งเพิ่นเขียนย้ำเอาไว้ลงท้ายเอาไว้เลยว่าเนาะ <coughs> จงจื่อเอาเลยว่าบ่มีหยังที่ต้องเสียเนาะในการคิดว่าตัวเองดีพอ แต่เราต้องมั่นใจและกล้าไขว่คว้าสิ่งที่เราต้องการ และเมื่อเราได้มันมาเราก็จะรู้ว่าเราเบิ่งสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วเนาะเพิ่นบอกให้จื่อไว้เลยว่าเนาะบ่มีหยังที่ต้องเสียเนาะในการคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ดีพอ แต่เราต้องมั่นใจและกล้าไขว่คว้ามันออกมา สิ่งที่ต้องการเนาะและเมื่อเราได้มันมาแล้วเราก็จะรู้ว่าเราเบิ่งว่าตัวเองเนาะคู่ควรแล้วก็เราเบิ่งในสิ่งนั้นมันบ่ผิด ซึ่งผู้เขียนเนาะเพิ่นก็ได้ลองเฮ็ดบางสิ่งบางอย่างเนาะที่ตนเองเลือกแล้วก็เชื่อสำหรับตัวเองมาหลายอย่าง แล้วก็ย้อนนึกกลับไปเนาะว่าทุกครั้งที่ตนเองเฮ็ดแบบนั้นได้ และบางครั้งเนาะมันก็มีสิ่งที่ดีกว่าที่เราบ่คาดคิด เพราะผู้เขียนเองเนาะมีประโยคนึงที่บอกกับตัวเองไว้อยู่เสมอว่า คือเพิ่นบอกเนาะเฮาดีพอเนาะเป็นคนที่ดีพอ ก่อนที่ผู้เขียนเนาะจะออกไปไลฟ์อยู่หน้ากล้องเนาะก่อนที่จะขึ้นเวทีไปเว้ากับคนจำนวนหลาย ซึ่งเพิ่นเองเนาะก็ต้องอ่าก่อนที่จะไปโน้มน้าวลูกค้าเนาะหรือว่าก่อนที่จะเปิดใจลูกค้าในราคาคอร์สต่างๆเนาะที่มันแพงขึ้นเนาะแม้แต่ก่อนที่จะเขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นต้องมีความท้าทายหลายๆอย่างเนาะคือกับครั้งนึงเองเนาะเพิ่นก็เคยบอกตัวเองว่ามันช่วยให้ให้ตนเองเนาะทำลายความประมาทของตนเองไปได้คือกัน และหลายครั้งเนาะเพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นมั่นใจ และก็ฮึกเหิมและอยากจะเฮ็ดสิ่งที่ดีกว่า และที่แน่ๆที่สุดเนาะที่สำคัญที่สุดเนาะเราต้องเชื่อแบบนั้นตลอดเวลา ที่เฮาเริ่มเฮ็ดสิ่งหนึ่ง จนกระทั่งเฮาสามารถเฮ็ดมันสำเร็จได้ เพิ่นว่าอย่ามีแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวเนาะที่เฮาสงสัยหรือว่าลังเลในตนเองว่าเฮาเฮ็ดมันบ่ได้ เพราะมันจะคือความคิดที่เริ่มคิดว่าเฮาบ่ดีพอ และถ้าเป็นแบบนั้น แม้แต่สิ่งที่ง่ายที่สุดในโลกนี้เนาะเฮาก็จะบ่สามารถเฮ็ดมันได้คำนี้เนาะอ่านยากฟังยากแต่ว่ามันมีความหมายเนาะและขอย้ำขึ้นอีกครั้งนึงเนาะเพิ่นบอกเนาะถ้าเฮาจะเริ่มเฮ็ดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนาะเฮาต้องมั่นใจว่าเฮาสามารถเฮ็ดได้เนาะเพิ่นบอกว่าเฮาต้องเชื่อแบบนั้นอยู่ตลอดเวลา เมื่อเฮาเริ่มต้นเฮ็ดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนกระทั่งมันสำเร็จเนาะ อย่ามีแม้แต่วินาทีเดียวในการสงสัยหรือลังเลตัวเอง ว่าตนเองเฮ็ดบ่ได้ เพราะเมื่อใดก็ตามที่เฮาลังเลหรือว่าเฮาสงสัยว่าตนเองเฮ็ดบ่ได้เนาะความคิดเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นว่าเฮาบ่ดีพอสำหรับเรื่องนั้น ถ้าเป็นแบบนั้นเนาะแม้แต่สิ่งที่ง่ายที่สุดในโลกเนาะเฮาก็จะบ่สามารถเฮ็ดมันได้เลย กระแทกใจเนาะกระแทกใจ เป็นที่มาของหนังสือเล่มนี้เพิ่นว่าวิธีเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะที่หาเงินเก่งที่สุดในโลก หลายคนคิดว่าเฮาอาจจะเว้าเรื่องของวิธีเฮ็ดเนาะแต่ผู้เขียนเนาะกลับมาเน้นเรื่องวิธีคิด นั่นก็เป็นเพราะว่าวิธีการหาเงินเก่งเนาะมีความหมายสำหรับผู้เขียนเฮาบ่ได้โฟกัสไปที่การหาเงิน แต่เฮาโฟกัสไปที่คุณสมบัติในการสร้างในการหาเงินอ่าเฮาบ่ได้โฟกัสไปที่อ่า what you do เนาะ what you do หรือว่าเฮาเฮ็ดหยังเนาะแต่เฮาโฟกัสไปที่อ่า who you are เนาะ who you are ก็คือเฮาเป็นไผและคนที่มีคุณสมบัติเนาะคุณสมบัติที่ว่าเฮาต้องเริ่มมี mindset เป็นเรื่องทำอิฐถ้าเฮาคิดว่าเนาะอ่าเฮาบ่เก่งคือกับคนอื่น หรือเฮาบ่เก่งกับคนที่คือกันกับคนที่หาเงินเก่งเนาะถึงแม้ว่าเฮาจะรู้วิธีหาเงินเนาะของคนเก่ง แต่เฮาก็ยังบ่ทันได้ผลลัพธ์คือกันกับพวกเขา ตัวอย่างเพิ่นบอกตัวอย่างเนาะถ้าเฮาไปขายสินค้าให้กับลูกค้าหรือว่าไปขายสินค้าให้กับคนแปลกหน้า เป็นคนที่เฮาบ่รู้จักครั้งทำอิฐเพราะนั่นคือคนที่หาเงินเก่งบอกว่าเขาสามารถหาเงินได้หลายกว่าเฮาสิบเท่า เพราะการขาย แต่ mindset ของเขาก็คือการขายจะเฮ็ดให้เราต้องเจอกับการถูกปฏิเสธที่น่าอับอายเห็นบ่เฮาขายบ่ได้ดีพอเนาะเพราะเฮาคิดว่าเฮาบ่มั่นใจเฮาบ่มีประสบการณ์ และเฮาขายบ่เก่ง หรือเฮาบ่คู่ควรที่จะรวยขึ้นกับพวกเขา เพราะพวกเขาหาเงินเก่ง และเฮาเองเนาะก็จะบ่มีคุณสมบัติเท่ากันกับพวกเขา สุดท้ายเฮาก็จะเฮ็ดบ่ได้